หากเห็นว่าคลิปหรือเนื้อหามีประโยชน์สามารถสนับสนุนโปรอ๋องได้โดยการสมัครด้วยรหัสแนะนำนี้หรือกดที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรอ๋องอีกเช่นเคยครับ ในคลิปวิดีโอนี้โปรอ๋องก็จะมาพูดถึงโครงการโครงการหนึ่งนะครับ ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดคุณเป็นนักพัฒนาคนหนึ่งที่อยากสร้างแอปพลิเคชันบน blockchain สักตัวขึ้นมา แต่พอเริ่มทำจริงๆ คุณกลับต้องเจอปัญหาเต็มไปหมด ทั้งเรื่องค่าธรรมเนียมแพง ความเร็วที่ไม่แน่นอน และการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอื่นๆ ที่ซับซ้อนมาก นี่คือสิ่งที่หลายคนเจอบน Ethereum หรือเครือข่ายหลักอื่นๆครับ Caldera เกิดขึ้นมาเพื่อลดความยุ่งยากทั้งหมดนั้นด้วยแนวคิดที่เรียกว่า Rollup as a Service หรือพูดง่ายๆก็คือระบบที่ช่วยให้นักพัฒนาสามารถเปิดใช้ Rollup ส่วนตัวได้ภายในเวลาไม่กี่นาที โดยไม่ต้องเชี่ยวชาญด้านเทคนิคมาก่อน ไม่ต้องสร้างระบบใหม่ตั้งแต่ต้น และยังสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของแต่ละแอปเลย หัวใจสำคัญของ Caldera มีอยู่ สอง ส่วนก็คือ Rollup Engine กับ Meta Layer ครับ Rollup Engine ก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้นักพัฒนาสร้าง Rollup ส่วนตัวได้อย่างรวดเร็ว คล้ายๆกับเวลาเราใช้บริการคลาวด์อย่างเช่น เอ ดับเบิลยู เอส ในการเปิดเซิร์ฟเวอร์ แต่ในกรณีนี้คือการเปิดเชนของเราเองนั่นเอง ซึ่งนักพัฒนาสามารถเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะกับแอปของตัวเองได้ครับ เช่น จะใช้ Arbitrum Nitro หรือใช้ Optimism Bedrock สำหรับ Optimistic Rollup ก็ได้ หรือถ้าอยากจะใช้แนว Zero Knowledge ก็สามารถเลือก แซด เค Sync หรือ Polygon ซี ดี เค ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะใช้เครือข่ายไหนเป็นแหล่งเก็บข้อมูลธุรกรรม เช่น Ethereum Celestia หรือ Alveolar และเมื่อระบบเริ่มมีผู้ใช้งานมากขึ้น ก็สามารถเพิ่มทรัพยากรให้กับ Rollup ได้ทันทีโดยไม่ต้องหยุดระบบเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Caldera ไม่เหมือนใครก็คือ Meta Layer ซึ่งเป็นเหมือนโครงข่ายล่องหนที่เชื่อม Rollup ทั้งหมดเข้าด้วยกัน จากเดิมที่ Rollup มักจะเหมือนเกาะที่แยกออกจากกัน แต่เมื่อเชื่อมกับ Meta Layer แล้วแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถคุยกันได้ ส่งข้อมูลกันได้ และโอนทรัพย์สินระหว่างกันได้โดยตรง สิ่งที่ทำให้ Meta Layer พิเศษคือระบบที่เรียกว่า Intent Based Bridging นั่นเอง สมมุติว่าคุณต้องการส่ง ยู เอส ดี ที จาก Rollup หนึ่งไปยังอีก Rollup หนึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าต้องใช้ Bridge อะไร หรือผ่านเครือข่ายไหน เพราะระบบของ Caldera จะหาวิธีที่เร็วที่สุด และถูกที่สุดให้โดยอัตโนมัติ โดยอาศัยพาร์ทเนอร์ด้าน Bridge อย่าง Across หรือ Hyperlance ที่ช่วยดูแลการส่งข้อความและยืนยันธุรกรรมระหว่างเชนต่างๆ ภายในเวลาไม่กี่วินาทีครับ Caldera ยังออกแบบมาให้ผู้ใช้งานไม่ต้องถือเหรียญหลายเชนด้วยระบบ Gas Abstraction หรือพูดง่ายๆก็คือคุณสามารถทำธุรกรรมข้ามเชนได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมีค่าแก๊สโทเค็นของแต่ละเชนให้ครบ ส่วนฝั่งนักพัฒนา Caldera ก็เตรียมเครื่องมือไว้ให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ พี ไอ เอส ดี เค และ ยู ไอ ที่พร้อมให้ใช้ได้ทันที นักพัฒนาไม่ต้องมานั่งเขียนโค้ด bridge เอง หรือจัดการเรื่องการสื่อสารระหว่างเชนให้วุ่นวาย ทุก Rollup ที่เปิดด้วย Caldera จะถูกเชื่อมกับ Meta Layer อัตโนมัติ ทำให้ตั้งแต่วันแรกที่เปิดใช้งาน ก็สามารถเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆได้เลย ไม่ต้องรอ Integration หรือ Deployment เพิ่มเติมครับ ตัวอย่างโปรเจกต์ที่ใช้ Caldera แล้วก็มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Manta Pacific ที่เน้นการใช้งานด้าน Zero Knowledge ApeChain ที่รองรับแอป เอ็น เอฟ ที และเกม หรือ inEVM ที่เป็น Rollup สำหรับเชื่อม Ethereum Virtual Machine เข้ากับระบบของ Injective จะเห็นได้ว่า Caldera ไม่ได้มาแค่แก้ปัญหาเรื่องประสิทธิภาพ แต่ยังสร้างระบบที่ช่วยให้ blockchain แต่ละเครือข่ายสามารถทำงานร่วมกันได้จริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนในวงการพูดถึงมานาน แต่ยังไม่มีใครทำให้มันใช้งานได้ง่ายขนาดนี้ครับ Caldera กำลังกลายเป็นตัวกลางที่เชื่อมโลกของ Rollup ให้รวมกันเป็นระบบเดียวได้ โดยที่นักพัฒนาไม่ต้องเลือกระหว่างความเร็ว ความปลอดภัย หรือความยืดหยุ่นอีกต่อไป เพราะสามารถมีทั้งหมดได้ในที่เดียว นี่คือก้าวหนึ่งของการพัฒนาโครงสร้าง blockchain ที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่เรื่องเทคโนโลยี แต่เปลี่ยนวิธีที่คนจะเข้าถึงและใช้งานมันได้ในอนาคตครับ หากต้องการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Caldera สามารถศึกษาได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลให้อ่านรวมถึงเข้าไปที่ลิงก์นี้เพื่ออ่าน Concept White Paper ได้ครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ